เดินไปอาบน้ำครับในไร่นะครับ วันนี้วันที่2ครับนอนในไร่ครับ เนื่องจากไม่มีตังค์จ่ายค่าโรงแรมนะครับเหลือแต่ตังค์กินข้าวครับ ก็เลยต้องมานอนไร่กับรถตัดนะครับ วันนี้มาซ่อม ครับถังน้ำมันรั่วครับถอดอุปกรณ์ออกแล้วก็รอ ช่างของโรงงานตาลมาเชื่อมให้เขามีตู้เชื่อมนะครับ ส่วนช่างของประดิษฐ์ก็ติดงาน อยู่คอนบุรี เลย ต้องปล่อยผมไว้นี่นะครับ ส่วนผมก็ไม่มีตังค์จ่ายค่าโรงแรมครับ เลยต้องนอนในไร่ครับกระแป๋งครับ กระแป๋งเตรียมจะไปอาบน้ำนะครับ สระอยู่นู่นครับไกลๆนะครับ คงจะเย็นเจี๊ยบน่าดูเลย เป็นไรครับลูกผู้ชาย ตัวเองลำบากไม่เท่าไหร่ครับลูกเมียต้องมาก่อนลูกเมียต้องสบายครับ สโลแกนของผมนะครับ ลูกเมียกินอิ่มนอนหลับ ตัวเองลำบากไม่เป็นไรครับ เราเป็นลูกผู้ชายครับ เราเป็นผู้นำ ครอบครัว เราต้องทำได้เราต้องนอนได้ ไม่มีที่อะไรที่เราทำไม่ได้ อาบน้ำแล้วจะได้นอนหลับสบายนะ อาจจะเย็นหน่อยนะครับ เพราะเป็นน้ำสระครับ แปลงอ้อยที่ผ่านการตัดไปแล้วนะครับ เดินลัดทางนี้ครับ ลุงขับ10 ล้อบอกว่าแต่ไปทางนี้นะครับมีสระน้ำมีกระท่อมนะครับ บอกว่ามีประโยชน์จริงป่ะ มันแม่นสระบ่เลย กูเห็นสระคืออะไร ตัวแล้วมั้งมันไง เออ เดินไกลใช่ไหม ยาสระผมเพิ่งซื้อเพิ่งลืมไปในโรงแรมอีก นี่ครับมาถึงแล้วครับสระน้ำนะครับ จะเปิดทำการแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อาบตรงนี้นะครับ